Good morning, how are you today? สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะเรียนในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนในรายวิชาพระพุทธศาสนา ในหน่วยการเรียนรู้ที่สอง Material ของเรานะคะก็คือ Material คือเนื้อหา เนื้อหาของเราก็จะมีพุทธสาวก ชาดก และพุทธศาสนิกชนตัวอย่างค่ะ Secretive Secretive ลับสมองของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันสองข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งถามว่าพุทธสาวกหมายถึงอะไรคะ ข้อที่สองถามว่าสาวกแปลว่าอะไร อ่า นักเรียนนึกออกไหมคะ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาเรามาลับสมองกันก่อนเนาะ อ่ะติ๊กตอกติ๊กตอกให้เวลาคิดค่ะ พุทธสาวกหมายถึงอะไรเอ่ย หมายถึงผู้ที่ปฏิบัติตามหลักคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ส่วนสาวกแปลว่าอะไรคะ สาวกแปลว่าอะไรเอ่ย สาวกแปลว่าผู้ที่ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองค่ะ Topic ของเราในวันนี้นะคะ พุทธสาวกค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหานะคะะคุณครูอยากจะให้นักเรียนนำปากกา สมุดดินสอ มาเลคเชอร์หรือบันทึกจุดที่สำคัญไว้นะคะ โอเคนะคะ เตรียมพร้อมแล้วนะ เริ่มกันเลยค่ะ เรามาดูความหมายของพุทธสาวก พุทธสาวกนะคะ คือผู้ที่ปฏิบัติตามหลักคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ควรค่าแก่การศึกษา และนำมาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตที่ดีค่ะ ต่อไปนี้นะคะก็จะมีเรื่องเล่าของพุทธสาวกตัวอย่างให้นักเรียนศึกษา ให้นักเรียนเตรียมสมุดปากกาดินสอเลคเชอร์บันทึกจุดที่สำคัญนะคะ พร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ พุทธสาวกของเราในวันนี้นะคะ จะยกตัวอย่างพระราธะ พระราธะคือผู้ว่าง่ายสอนง่ายนะคะ พร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ ราธะเกิดในตระกูลของพราหมณ์ อาศัยอยู่ในกรุงราชคฤห์เมืองหลวงของแคว้นมคธนะคะ ในอดีตเขาได้มีฐานะพอสมควร แต่เมื่อย่างเข้าสู่วัยชราแล้ว ครอบครัวก็ได้ยากจนลง เขาได้ถูกภรรยาและบุตรของเขาทอดทิ้งเขา ต้องอาศัยอยู่วัดพระเวฬุวัน และคอยดูแลรับใช้พระสงฆ์ในวัดนะคะ ต่อมาพระราธะหรือราธพราหมณ์นะคะ เลื่อมใสในพระพุทธศาสนามาก ปรารถนาจะอุปสมบท แต่ไม่มีใครอุปสมบทให้เขา เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเห็นว่าท่านนั้นชรามากแล้ว ทำให้เกิดความทุกข์ใจ จนร่างกายของเขานั้นได้ซูบผอมลง พระพุทธเจ้าทอดพระเนตรเห็น จึงได้ตรัสถามจนทราบความเป็นจริงแล้วความพร้อมทั้งรับสั่งให้ประชุมพระสงฆ์แล้วตรัสถามพระสงฆ์ว่า ใครที่ระลึกบุญของพระราธะที่เคยทำไว้บ้าง พระสารีบุตรเถระที่อยู่ในที่ประชุมนั้น ได้กราบสุได้กราบทูลพระสงฆ์ว่า พราหมณ์ผู้นี้เคยใส่บาตรให้ข้าพเจ้าในขณะที่ออกบิณฑบาตด้วยข้าวหนึ่งทัพพี พระพุทธเจ้าจึงอนุญาตให้พระสารีบุตรทำหน้าที่เป็นผู้อุปัชฌาย์บวชให้ราธพราหมณ์ และยกย่องให้พระสารีบุตรว่า เป็นผู้ที่มีความกตัญญู รู้จักระลึกถึงความดีของผู้อื่น โดยที่กระทำไว้ในอดีตนะคะทำไว้กับตนและเมื่อได้โอกาสก็ตอบแทน ซึ่งเป็นลักษณะของคนดีนะคะ เมื่ออุปสมบทแล้ว พระราธะได้รับโอวาทจากพระสารีบุตร ซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์นักเรียนอ่านตามนะคะ อุปัชฌาย์ อุปัชฌาย์นะคะ และได้นำไปปฏิบัติอย่างอ่อนน้อม เป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย เชื่อฟังด้วยความเคารพ จนได้บรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์นั่นเองค่ะ พระราธะได้ช่วยกิจกรรมการของพระพุทธศาสนาอย่างขยันขันแข็ง ถึงแม้เขานั้นจะได้บวชตอนชรา จนในที่สุดสิ้นอายุดับขันไปตามเวลาของเขานะคะ พระพุทธเจ้าทรงมอบให้โอกาสจากพระสารีบุตรทำหน้าที่เป็นผู้อุปัชฌาย์ให้ให้ใครคะ ให้พระราธะหรือราธพราหมณ์นั่นเองค่ะ เขาก็ได้ปฏิบัติตนในแบบทางที่อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย ถึงเขาจะบวชในตอนชรานะคะ เขาก็ได้ปฏิบัติตนอย่างเคร่งครัดจนเขาได้เป็นพระอรหันต์และอายุดับขันไปตามเวลาค่ะ เรื่องราวของพระราธะก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ คุณธรรมที่ควรถือเป็นแบบอย่างในเรื่องพระราธะผู้ว่าง่ายสอนง่าย คือพระราธะเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย แนะนำสั่งสอนหลักธรรมอย่างไร ก็ปฏิบัติตามแต่โดยดี นักเรียนนะคะสามารถนำคุณธรรมของท่านไปเป็นแบบอย่างโดยจะเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายของพ่อแม่และครูบาอาจารย์ได้นะคะ แล้วในวันนี้นะคะ พระราธะก็ได้ให้แนวคิดแนวทางในแบบอย่างผู้ว่าง่ายสอนง่าย นักเรียนอย่าลืมปฏิบัติตามพระราธะนะคะ Lesson Content เนื้อหาของเราในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียน นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียนเนื้อหาก่อนนะคะ ค่อยทำแบบฝึกหัดใน Google Form นะคะ Thank you learning everyone ขอบคุณนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ